สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมนะครับหนึ่งนักล่าสายทะเลนะฮะ วันนี้มาล่าสมบัติเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็น บรรยากาศของบริเวณหาดกะตะนะครับ วันนี้มากับเจ้าเครื่องนะฮะ Fisher CZ เห็นไหมจะส่องให้ดูนะฮะนี่อยู่ด้านหลังนี่นะฮะ CZ21 นะฮะอุปกรณ์ ก็มีถุงใส่ขยะด้วยนะครับทุกครั้งที่มาเดินก็จะมีถุงใส่ขยะด้วยนะครับพี่น้อง เอาไว้ใส่พวกเศษอลูมิเนียมนะฮะส่วนกระเป๋านี่ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ เหรียญอันนี้ก็กระเป๋าใส่แหวนทองนะฮะ ก็แขกก็เยอะพอสมควรครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ มาเจอ อันนี้เป็น professional สายทะเลนะครับใช้เครื่อง Multicore นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 72,000 บาทมิสเตอร์บิล มิสเตอร์บิลสวัสดีครับ <laughs> Today good job Good job today. โอ้ ลุงบิวใช้ Multicore เลย
Oh, you GoPro.
ฮะ
GoPro.
Yeah, I have YouTube
Yeah.
channel.
Oh, you have YouTube?
YouTube channel. Yeah.
What's your channel?
Name ไทยนักล่าสายทะเล Sea Hunter.
Thai Sea Hunter for you.
<laughs>
Oh, you GoPro.
I three ring.
Tree ring.
Yeah, three ring, but not gold. Silver.
Right here?
Yeah.
Tree ring right here?
Yeah.
Wow.
<laughs> I want gold, I not want stainless. <laughs> Oh, good job.
I don't know.
Oh, not
No.
copy. Yeah. อาจจะเป็นเงินนะครับพี่น้องอันนี้
But all the money clean.
Yeah.
Oh, go.
<laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูหลุมนี้กันนะครับ ดังน่าจะเป็นของดีหรือเปล่า เสียงเล็กๆหวานๆนะฮะ อาจจะเป็นเศษอลูมิเนียมก็ได้พี่น้อง โอ้โหว่าแล้วเป็นเสียงเล็กๆหวานๆเป็นซองซอสนะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวเก็บไปทิ้งนะครับ แดงมาเลย แขกเยอะมากเลยครับพี่น้อง <laughs> แต่เจอแต่เหรียญบาทวันนี้ โอ้ย ได้แหวนปลอมๆ3 วงนะฮะ ไม่มีทอง ขนาดเดินสับแบบละเอียดเลยนะฮะ ไม่รู้ไปแอบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวอีกหน่อยยังจะต้องตั้งโครงการนะฮะ นี่โครงการชมรมคนนิยมใส่ของแท้ เจอทีนึงก็เป็นของปลอมแหม น่าเสียดาย วันนี้แมงกะพรุนมีน้อยแล้วนะฮะวันก่อนมาแมงกะพรุนโคตรเยอะเลยฮะ ถ้าตัวใสๆมันไม่คันนะแมงกะพรุน แต่ถ้าตัวออกแดงๆคัน ดูเดิน แทบไม่ได้ขุดเลย โนบอมแปมโนบอมแปม คนมากมายฮะดูสิฮะ คนเล่นน้ำเต็มเลย หรือว่าจะมีคนมาเดินไปก่อนไม่แน่ใจ มันก็เลยไม่ค่อยเจออะไร ตอนนี้ก็เดินอยู่ประมาณ น้ำก็เกือบหน้าอกแล้วฮะหลุมนี้ดังอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ลุ้นไหม ทีแรกยังไม่ขึ้นครับขุดใหม่ครับ <laughs> ขุดไม่โดนโอ้ยเสียบไม่โดนครับพี่น้อง อ๊บอ๊บอ๊บ น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับผมก็ไม่รู้โอ้โห เป็นฝา กระทิงแดงนะฮะแต่เก่ามากเลยฮะ ดังเหมือนแหวนทองเลยฮะ โอเคเก็บนะฮะผมจะเก็บใส่กระเป๋า เอาไปทิ้งนะฮะ ดังอีกแล้วครับพี่น้อง ดังเพราะแล้วครับ ดังเพราะมากเลย ขึ้นมาแล้วนะฮะ พี่น้อง อุ้ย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 นี่พี่น้องครับ เป็นแหวนนะครับเป็นแหวน ไม่รู้เป็นชุบไหมมันออกเหลืองๆนะ ไม่ค่อยหนักนะครับพี่น้องไม่ค่อยหนัก โอ้โห โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนนะฮะ ครับพี่น้องกลุ่มนี้ก็ ดัง หวานมากเลยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เอา พี่น้องครับพี่น้อง ทำไมมันไม่เหลืองเนาะ อันนี้นะครับ โอ้โหไม่รู้เป็นทองคำขาวไหมครับ นี่นะฮะ โอ้กระโดดกระโดด โอเคครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ โอ้มีแต่สีเงินเงิน พี่น้องหลุมนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญนะครับพี่น้องไม่ใช่แหวนนะฮะ เหรียญค่อนข้างเก่านะฮะถ้ามีเหรียญเก่าๆนี้ก็เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้ามีเหรียญเก่าๆนี้ก็น่าจะมีของนะฮะ แต่ยังไม่เจอทองนะฮะเจอแต่ แหวนเงินเงินนะฮะ เก็บนะฮะ บรรยากาศก็ ดีมากเลยครับ มุมนู้น <laughs> คนหลายร้อยคนมากเลยครับ น้ำใสมากครับพี่น้องดูน้ำนะฮะใสนะฮะ ใสเจลเลยนะฮะ ใสมาก ตอนนี้ก็เครื่องมีเสียงเยอะนะครับ ไม่รู้ได้ยินไหมนะฮะ เดี๋ยวก็ลองขุดดูนะครับพี่น้อง <coughs> ไม่มีแล้วนะแกว่งดูขึ้นมาแล้วนะ โอ้โห เจอแต่ ไม่เหลืองครับพี่น้องเจอแต่สแตนเลส เงิน อันนี้ไม่พ้นสแตนเลสอีกแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับพี่น้องให้ดูนะฮะ ของเยอะนะครับแต่ไม่เหลืองครับ นะครับก็จะเก็บใส่กระเป๋านะฮะ โอ้โหน้ำตาจะไหลครับพี่น้องตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะฮะเริ่มเย็นแล้ว นี่ผมก็เดินอยู่ ประมาณ หน้าอกนะฮะน้ำนะฮะความลึกนะฮะ น้ำใสมากนะฮะไปดูน้ำฮะ ใสเจลเลย อันนี้มันดังเป็นเสียงเหล็กนะฮะขุดลุกขึ้นมาดูนะนี่พี่น้องแต่มันก็ได้นะฮะ ก็จะเป็นเหรียญ1 บาท อันนี้เป็นเหรียญ1 บาทรัชกาลที่10นะครับเป็นรุ่นนี้จะเป็นเหล็กนะฮะ ก็เครื่องจับเป็นเสียงเหล็กโอเคเราเก็บไปก่อนนะฮะ พี่น้องอันนี้ก็ได้เป็นเหรียญ10เป็นเหรียญ10รัสเซียหรือเปล่าน่าจะเป็นเหรียญ10รัสเซียนะฮะเป็นรูปนกด้วยฮะ อันนี้ก็เครื่องจับเป็นเสียงเหล็กเหมือนกันนะฮะ โอเคเก็บครับ เจอเป้าหมายแล้วครับท่านผู้ชม ดังแปลกๆตืดๆตืดๆครับแต่ว่า <laughs> ไม่รู้อาจจะเป็นสร้อยทองก็ได้ครับพี่น้อง ของอยู่ในน้ำไม่แน่นอนนะฮะขึ้นมาแล้วนะฮะ เพียง โอ้โหไม่ใช่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเหรียญรัสเซียเหมือนกันนะฮะอยู่ใกล้ๆเหรียญ10เมื่อกี้นะฮะ เป็นเหรียญ1รัสเซียนะฮะ ไม่รู้หน่วยเขาเรียกเป็นอะไรนะฮะเหรียญรัสเซีย ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะฮะเก็บก่อน แหมมีเพื่อนด้วยนะฮะไม่รู้พี่น้องเห็นไหม เป็นแมงกะพรุนนะฮะตอนนี้ ดัง มันจะเป็นเหรียญบาท เอาไว้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้ก่อนขุดก่อนนะฮะ1 บาทก็มีค่านะครับ ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง1 บาท 10 หลุมก็10 บาทนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวให้ดู เยอะจริงๆ นี่นะฮะ โอ้โห หน้าต้มยำน้ำใสนะฮะ ใส่มะนาว <laughs> อันนี้ผมไม่แพ้นะครับแต่ถ้าว่าเป็นแมงกะพรุนไฟไม่แนะนำแต่ทางที่ดีก็อย่าไปจับเขานะฮะ อันนี้ก็ปล่อยเข้าไปตามธรรมชาติครับ แบบนี้จะไม่คันนะครับแต่ว่าถ้าว่าเป็นแดงๆนะฮะโอ้โหตัวนั้นคันมากครับพี่น้อง เริ่มมืดแล้วฮะตอนนี้ก็เวลา6 โมงตรงพอดีเลย6:02 น.หลุมนี้ครับพี่น้องหลุมนี้เสียงสูงนะฮะ เสียงสูงๆมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับไม่ฝา M100 ก็แหวนเงินไม่แหวนเงินก็เหรียญ5นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่า มันจะเป็นอะไร ขุดทีเดียวขึ้นมาแล้วนะฮะแสดงว่าอยู่ไม่ลึกนะฮะ น่าจะเป็นเหรียญ5แล้วมั้งโอ้พี่น้องครับเป็นเหรียญ5จริงๆด้วยครับ นี่นะฮะก็จะเป็นเหรียญ5 บาทนะครับ หลุมนี้หลุมเดียวได้5 บาท ก็ ใกล้มืดแล้วครับใกล้มืดแล้ว ตอนนี้เวลาก็เกือบ 6:10 น.หรือเปล่าประมาณ 6:05 6:06 น.นะ ดังอีกแล้วครับพี่น้อง ดังไม่ค่อยชัดนะฮะ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอ้ยวันนี้ดวงเจอแต่ ไม่เหลืองครับพี่น้อง อุ้ยแต่ข้างในมันตอกว่า มหามา เหมือนเป็นแหวนแต่งงานครับพี่น้องวงนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะอาจจะเป็น585อาจจะเป็น 14K นะฮะ โอเคครับพี่น้อง เก็บก่อนนะครับเก็บก่อน โอ้แหวน4 วงแล้วครับวันนี้ พี่น้องเจอเป้าหมายอีกแล้ว นี่ดังแน่นๆนะฮะไม่รู้เป็นเหรียญบาทไหม ลุ้นๆครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โหดังแน่นๆครับพี่น้อง เป็นเหรียญ10 บาท โอ้เก็บก่อนนะฮะ10 บาทครับหลุมนี้ครับ มืดแล้วครับพี่น้องมืดแล้ว ทีแรกว่าจะกลับบ้านนะครับ ก็เลยเดินโฉบๆอีกหน่อย ลองสาดปลายน้ำดูครับเผื่อมีแหวน ตอนคืนสวยนะครับหาดกะตะนะฮะ เต็มไปด้วยแสงสีนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมนะครับหนึ่ง นักล่าสายทะเลนะครับ ก็ ทำการแสดงมาจนถึง6 โมงกว่าแล้วนะฮะใกล้มืดแล้วนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่กดเข้ามาใหม่นะครับรบกวนฝากติดตามช่อง YouTube นักล่าสายทะเลด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ จงได้มีแต่ความสุขชีวิตดีๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณวงเวียนหาดกะลนนะฮะสวยงามมากเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาส่งงานนะครับนี่เหรียญ ล้วนๆวันนี้นะครับพี่น้อง